สวัสดีนะครับเด็กๆนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับผมพร้อมแล้วใช่ไหมครับเปิดหนังสือรอเลยครับ ในส่วนของสาระการเรียนรู้นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับสุขศึกษาและพละศึกษานะครับจะมีทั้งหมด5สาระการเรียนรู้นะครับได้แก่นะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ ข้อที่2คือชีวิตและครอบครัวข้อที่3คือการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายการเล่นกีฬาไทยและกีฬาสากลส่วนข้อที่4ครับการสร้างเสริมสุขภาพสวัสดิภาพและการป้องกัน ข้อที่5ครับหัวข้อสุดท้ายนะครับความปลอดภัยในชีวิตนะครับ นักเรียนนะครับเปิดในบทที่2เลยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่2ครับคุณค่าของครอบครัวและเพื่อน นักเรียนเปิดมาหน้าที่29นะครับ มาถึงหน้าที่29แล้วใช่ไหมครับ หน้านี้นะครับความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวนะครับเรามาดูเลยครับที่หัวข้อที่ 1.1 นะครับความสำคัญของครอบครัว เรามาดูกันเลยครับครอบครัวมีความสำคัญกับนักเรียนอย่างไรนักเรียนลองคิดสินะครับ ความสำคัญคือ1เลยครับเป็นสถาบันแรกที่มีความสำคัญต่อทุกคน มีหน้าที่ในการสร้างรากฐานที่ดีนะครับให้แก่สมาชิกในครอบครัวทั้งด้านต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้านจิตใจการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเราด้วยให้มีความสุขนะครับ 1.2 ครับความแตกต่างของครอบครัวนะครับเรามาดูเลยครับ เขาบอกว่าอันแรกนะครับ ข้อที่1นะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือสีชมพูนะครับ ลักษณะของครอบครัว1ช่วยอ่านครับ ครอบครัวเดี่ยวนะครับครอบครัวเดี่ยวคือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปครับใช้ชีวิตร่วมกันมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาหรือเป็นพ่อเป็นแม่ครับและมีลูกด้วย รวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิก มีความหลากหลายทางเพศเช่น คู่ชีวิตชายกับชายคู่ชีวิตหญิงกับหญิงคู่ชีวิตชายกับกระเทยซึ่งอาจมีลูกติด หรือบุตรบุญธรรมที่อยู่ด้วยกันนะครับ นักเรียนเปิดมาหน้าที่30ครับหน้าต่อมา เรามาดูกันเลยครับ ดูที่หัวข้อที่2นะครับครอบครัวขยายครอบครัวขยายคือกลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องใช้ชีวิตร่วมกันนะครับและมีความสัมพันธ์กันเป็นแบบครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและมีญาตินะครับสมาชิก ครอบครัว เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วยกันแตกต่างจากครอบครัวเดี่ยวหน้าตั้งกี้นี้เลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่3ครับครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวคือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนักเรียนจะเห็นจากภาพใช่ไหมครับมีแค่แม่กับเด็กหรือบางครอบครัวอาจจะมีพ่อกับเด็กนะครับคือเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อหรือแม่ฝ่ายเดียวนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองอยู่กับลูกหรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของ ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเช่น กระเทยลูกติดนะครับหรือว่าลูกบุญธรรมนั่นเอง ต่อมาครับหัวข้อที่4นะครับครอบครัวข้ามรุ่นนักเรียนสังเกตจากภาพก่อนเห็นอะไรครับ เห็นปู่กับย่าใช่ไหมครับจะอยู่กับเด็กหรือว่าตากับยายอยู่กับเด็กนะครับซึ่งในภาพไม่มีพ่อแม่ก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปเหมือนกันใช้ชีวิตร่วมกันมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบไปด้วยหลานกับปู่ย่าหรือว่าตายายนั่นเองเนื่องจากพ่อแม่เนี่ยส่งลูกไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ต่างจังหวัดประมาณนี้หรือว่าหย่าร้างกันไปหรือว่าอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะครับ นักเรียนเปิดมาหน้าที่32นะครับแบบฝึกหัดที่1นะครับกิจกรรมที่1นั่นเองความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวเรามาดูกันเลยครับ1ครับ นักเรียนสำรวจลักษณะครอบครัวตนเองและตอบคำถามมาดูตรงกรอบสีเขียวนะครับ 1.1 ครับ บุคคลในครอบครัวของนักเรียนมีกี่คนเควกจะยกตัวอย่างครอบครัวเควกนะครับ ไม่ต้องลอกเควกนะครับครอบครัวเควกมีทั้งหมด3คนได้แก่ใครบ้างก็มีพ่อมีแม่แล้วก็มีเควก เป็นครอบครัวแบบไหนครอบครัวเวกก็เป็นครอบครัวแบบเดี่ยวครับก็ติ๊กถูกเลยของใครเป็นครอบครัวขยายก็ติ๊กถูกตรงนั้นไปนะครับแล้วแต่ ที่บ้านเลี้ยงสัตว์หรือไม่บ้านเควกเลี้ยงครับเลี้ยงแมวก็เลี้ยงหมานะครับ 1.2 ครับกรอบสีส้มบุคคลในครอบครัวประกอบอาชีพอะไรบ้าง พ่อเควกครับยกตัวอย่างนะครับพ่อเควกค้าขายแม่เควกเป็นแม่บ้านส่วนเควกเป็นครูนะครับ 1.3 ครับบุคคลในครอบครัวส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรบ้านเควกนับถือศาสนาพุทธครับแต่ถ้าบ้านนักเรียนนับถือศาสนาอื่นก็เติมลงไปนะครับบุคคลในครอบครัวใช้เวลาว่างทำกิจกรรมใดร่วมกันบ้านเควกครับจะชอบทำอาหารร่วมกันครับเหมือนที่เควกชอบขับรถกลับต่างจังหวัดนะครับ 1.5 ครับในวันหยุดนักเรียนช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองทำอะไรบ้าง นะครับนักเรียนก็ตอบเองเลยตามความ คิดของพวกหนูเลยนะครับ นักเรียนเปิดมาที่หน้าที่33ครับ เรามาดูกันเลยครับนักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้และตอบคำถามให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่1และกับสถานการณ์ที่2นะครับและตอบคำถาม นะครับเวกจะอ่านให้ฟังแค่1สถานการณ์พอนะครับครอบครัวของสุภัตรามีพ่อแม่พี่สาว2คนและตัวสุภัตรา พ่อแม่ของสุภัตราประกอบอาชีพรับราชการครูพี่สาวคนโตทำงานบริษัทเอกชน พี่สาวคนรองกำลังเรียนปริญญาตรีปีสุดท้ายนะครับเราลองมาดูกันสิครับ จากสถานการณ์ที่1คือครอบครัวของใคร เราก็ตอบไปเลยครับครอบครัวของใครครับ ครอบครัวของสุภัตรานะครับ สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วยใครบ้างนักเรียนก็ดูเลยประกอบด้วยใครบ้าง ต่อมาครับครอบครัวในสถานการณ์ที่1จัดเป็นครอบครัวแบบใดนักเรียนก็ลองคิดดูครับว่าเป็นครอบครัวแบบใดแล้วก็ติ๊กถูก ส่วนสถานการณ์ที่2ก็ทำเหมือนกันครับอ่านแล้วตอบคำถามเช่นเดิม ต่อมานักเรียนเปิดมาหน้าที่34ครับเรามาวาดรูปกันครับ นักเรียนวาดภาพครอบครัวของตนเองนะครับพร้อมระบายสีให้สวยงามและตอบคำถามโดยขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับนักเรียนก็วาดภาพมาเลยครับสมาชิกในครอบครัวนักเรียนมีทั้งหมดกี่คนวาดมาเลยครับและตอบคำถามข้างล่างด้วยพร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมที่2ครับหน้าที่38นะครับ เขาบอกว่าที่สร้างความสัมพันธภาพในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน นักเรียนสังเกตภาพการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวและตอบคำถามนะครับเรามาดูกันเลยครับภาพแรกครับ นักเรียนเห็นอะไรครับเด็กช่วย แม่ทำอะไรครับล้างจานใช่ไหมครับนักเรียนเห็นอะไรเกี่ยวกับภาพนักเรียนก็เขียนรายละเอียดลงมานะครับ ต่อมาครับกิจกรรมที่2ครับหน้าที่41นะครับ นักเรียนสังเกตภาพการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนและตอบคำถามนะครับนักเรียนก็สังเกตจากภาพและตอบคำถามเลยครับอย่างเช่นภาพแรกครับเด็ก2คนทำอะไรอยู่ครับ เขาแบ่งอาหารให้กันกินใช่ไหมครับก็เป็นยังไงครับลักษณะแบบไหนนักเรียนก็เขียนรายละเอียดลงข้างๆภาพเลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเนื้อหานะครับแล้วเรามาพบกันในบทที่3บทต่อไปนะครับแล้วพบกันครับเด็กๆ